สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพูด ถึงเกม Mine Survivor กันนะผม สวัสดีเพื่อนๆด้วย เราจะมาพูดถึงคุณปู่แล้วก็พี่เบิ้มของเรานั่นเองนะผมมาต่อกันจาก คลิปของไอ้เจ้าหัวเหลี่ยมกับเจ้าหนูแกะนะครับผม เราจะมาพูดถึงคุณปู่นั่นเองนะผม คุณปู่ ปลดล็อกระดับสามนะผมปลดล็อกที่เลเวลสามนะผมไอเทมติดตัวเป็นเต็นท์นะผม พลังชีวิตอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบอุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม ความหิวเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ความชื้น ความชื้นเนี่ยจริงๆมันก็น้ำนั่นแหละนะผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกัน ขี้เนี่ย อ่า <laughs> อัตราการขี้เนี่ยนะผมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะผม แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่สิบห้านะผม แล้วก็มี move speed อยู่ที่ สามจุดสอง นะผม อุณหภูมิของคุณปู่เนี่ย ลบคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะผมค่อนข้างจะขี้หนาวหรือว่าขี้ร้อนประมาณนั้นนะผมเป็นคนที่แก่แล้วภูมิภูมิภูมิคุ้มกันต่ำอุณหภูมิร่างกายเลยลดไวเนาะโอ้ยลิ้นแข็งลิ้นพันนะผม แล้วก็ดูที่ความหิวเนี่ย ความหิวของคุณปู่เนี่ยลบแล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับผม ความชื้นก็ลบแล้วคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด เหมือนกันนะครับผม ฉะนั้นการเลือกเล่นคุณปู่เนี่ยเราจะต้องมองไปที่ พลังชีวิตของคุณปู่อยู่แค่หนึ่งร้อยยี่สิบนะผมอาจจะน้อยกว่าหนูแกะด้วยซ้ำนะผมแต่ว่าคุณปู่จะหิวช้านะผมแต่ว่าอุณหภูมิสูงขึ้นสูงแล้วก็ขี้ก็แค่หนึ่งร้อยยี่สิบอาจจะน้อยเท่าๆหนูแกะเลยเนาะ แล้วก็ damage เท่าหนูแกะแล้วก็ move speed เนี่ย สาม สามจุดสองนะผมน้อยกว่าหนูแกะนี่ถึงสาม ศูนย์จุดสามเลยนะแต่ไอเทมติดตัวของคุณปู่เนี่ย ที่มันอ่าเป็นเอกลักษณ์ที่มันอาจจะดูดีหรือเปล่าไม่รู้นะโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า สร้างเอาก็ได้ธรรมดานะผมไอเทมของคุณปู่ที่ติดตัวมาเนี่ยก็คือเต็นท์นะผมเต็นท์ที่เราใช้เนื้อสองกับเหล็กห้าหรือเปล่าผมจำไม่ได้จำไม่ได้มากแบบ ไม่แน่ใจต้องบอกว่าไม่แน่ใจนะผมเต็นท์ที่เราเอาไว้สร้างจุด save point เวลาเราจะกลับบ้านนะผมว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนนะครับผม โอเคแล้วสำหรับการเลือกเล่นคุณปู่เนี่ยก็ได้ความรู้ไปแล้วนะผมได้ข้อมูลได้รายละเอียดไปแล้วเราจะไปต่อกันกับ พี่ยักษ์ใหญ่ของเรานั่นเองนะผม พี่ยักษ์ของเราเนี่ยปลดล็อกที่ระดับห้านะผมก็คือเลเวลห้านะผมแล้วก็ใช้สี่สิบเพชร นะแล้วก็ไอเทมติดตัวของพี่เบิ้มของเราเนี่ย ก็คือขวานไม้นะผม เขาเกิดมาพร้อมกับขวานไม้คู่ชีพของเขาเลยนะผมพร้อมกับขนหน้าแข้งอันยุบยับและขนแขนอันบึ๊บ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 เลยอะไรประมาณนั้นนะนะ พลังชีวิตของพี่เบิ้มเราเนี่ยอยู่ที่สามร้อยนะผมอุณหภูมิอุณหภูมิของพี่เบิ้มเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อุณหภูมิของพี่เบิ้มอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ความหิวอยู่ที่สองร้อยนะผม ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ สองร้อยเนี่ย ความชื้นหรือว่าน้ำเนี่ยก็อยู่ที่สองร้อยนะผม แล้วก็เป็นตัวที่ขี้เยอะที่สุดในเกมหรือเปล่า อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะผม Attack เอ ที เค นะผม เขาเรียกว่า Attack Damage ใช่ไหม อยู่ที่สามสิบนะผม น่าจะเป็นตัวที่พลังโจมตีมากที่สุดในเกมแล้วนะผม แต่ว่า Move Speed เนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า นะผม ค่อนข้างจะต่ำเลยนะ Move Speed แล้วมาดูกันที่อุณหภูมิของพี่เบิ้มของเรานะผมว่าพี่ยักษ์ของเราเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยคิดยังไงนะผม อุณหภูมิของพี่ยักษ์ของเราเนี่ยลบคูณด้วย ศูนย์จุดแปด นะผม แสดงว่าเป็นคนที่มีร่างกายค่อนข้างแข็งแรงใช่ไหมทำให้ทนต่ออากาศร้อนอากาศหนาวได้ไม่เหมือนคุณปู่ของเรานะผม แต่ความหิวของพี่เบิ้มนี่แหละครับผมเป็นเป็นตัวสำคัญเลยนะผม ถ้าไขโจทย์ตรงนี้ออกก็จะเล่นง่ายขึ้นเนาะ เล่นพี่เบิ้มได้ง่ายขึ้นก็คือความหิวของพี่เบิ้มเนี่ยสองร้อยนะผม แต่ว่าลบคูณด้วย หนึ่งจุดห้า นะผม น้ำก็เหมือนกันนะผม ลบคูณด้วย หนึ่งจุดห้า แสดงว่าพี่เบิ้มเนี่ยเป็นตัวที่หิวง่ายนะครับผม หิวง่ายแล้วก็กระเพาะของเขาเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะ เพราะว่าสองร้อยเลย ลบคูณด้วย หนึ่งจุดห้า นี่ก็ค่อนข้างจะหิวไวพอสมควรนะผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นตัวที่หิวไวมากที่สุดในเกมแล้วนะผม ก็เป็นข้อมูลของพี่เบิ้มจบไปแล้วนะผม การจะเลือกเล่นพี่เบิ้มเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังนะผมเราจะพูดกันนิดหน่อยก็คือเรื่องอาหารแล้วก็การเดินที่ค่อนข้างช้านะผม ถ้าไม่รีบทำรองเท้าเนี่ยหรือว่าหาอาหารได้ไม่มากพอในช่วงคืนสองคืนแรกเนี่ย รับรองได้เลยครับว่าลง hard mode นี่หลับแน่นอนนะ <laughs> แต่ก็พลังโจมตีพี่เขาเยอะเยอะที่สุดนะผมอยู่ที่สามสิบเลย ก็โอเคนะ ไม่ว่าจะเป็นการตีมอนหรือว่าการขุดตัดต้นไม้อะไรเงี้ยก็จะง่ายขึ้นนะผม และนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะผมสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ได้อ่ารับชมรับฟังถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วย ถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์มีสาระโอเคคนอื่น หรือว่าตัวเราเองดูแล้วมันได้สาระนะ เออเนี่ยมันเป็นข้อมูลตัวละครที่ยังไม่มีใครทำนะผมก็แชร์ให้ผมด้วยละกันนะผมถือว่าช่วยผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของของเรานะครับ ผมจะพยายามนำเสนอคลิปใหม่ๆแปลกๆ แปลกประหลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> ไม่รู้ว่าแปลกจริงหรือเปล่านะผมแต่ก็จะพยายามนำเสนอคลิปใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะผมยังไงก็ฝากขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ